ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักการเกษตร พี่น้องผู้ที่ทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ผลผลิตที่เต็มคุณค่า วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะที่อำเภอขุนหาญเพื่อที่จะมาดูทุเรียนภูเขาไฟที่พี่น้องเกษตรกรปลูกอยู่ที่นี่
อาจารย์ครับผมพาอาจารย์เลาะที่ศรีสะเกษกี่สวนแล้วทุเรียนจำได้ไหมครับ
โอ้นับได้ก็ประมาณสักสี่สาห้าสวนแหละครับ
ครับผมยังไม่หมดครับผมยังจะมีอีกนะครับในคิวต่อไปแต่คิวนี้เราก็อยู่ที่ขุนหาญนะครับเจอกับเมื่อกี้อะไรนะมิสเตอร์
ครับ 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 พ่อใหญ่ดื้อ
พ่อใหญ่ดื้อนะครับอาคมครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับทำไมถึงได้นามอย่างนั้นนามจริงของของมิสเตอร์พ่อใหญ่ดื้อคืออะไรครับ
กะคำสิงอินหงสาบ้านซ้ำบันไดหมู่สิบตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ตะเฮานี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ผมถามตรงๆเลยครับว่าพ่อรู้จักได้อย่างไร
หูจักน้ำตะเป็ด
ตะเป็ด
เป็ดนี่ล่ะครับเป็ดซ้ำขี้เหล็กมาฟูฟามานั่น
ครับ เขาแนะนำพ่อยังไง
มันก็แนะนำว่ามันงามมันยังสิน่าใส่สีดเข้าไปแล้วเขาข้อรับประกันเลยเด้
โอ้โห
เอาข้อรับประกันเลยถ้าสามวันนี้ถ้ามันบ่เปลี่ยนสีก็คือบ่ต้องเอาเขาเสียเอาคืนนะนี่ตัวนี้บ่ต้องเสียเงินเลยสามวันเด้
ตอนนั้นใบเรามีปัญหาอะไรครับ
ปัญหาเรื่องมันบ่งามเด้มันจะเป็นแดงๆเป็นเหลืองๆจังซี่นะเป็นมันบ่สมบูรณ์ว่า
ไม่สมบูรณ์
ใบสมบูรณ์
ง่ายมันบ่สมบูรณ์ครับ
ตอนนี้ทุเรียนที่พ่อปลูกเนี่ยมันพันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
มองนี้มองมองนี้สิบห้าไร่
ส่วนนี้มองนี้ สิบห้าไร่
ก็สามร้อยสิบต้น
สามร้อยสิบต้น
ครับสามร้อยสิบต้น
อายุทุเรียนกี่ปีครับ
หกปี
มันแล้วมันมีทุเรียนหกปีเนี่ยทั้งหมดเลยเหรอครับหรือว่ามันมีการที่เรายังไงบ้าง
มันมีซอมอยู่ประมาณแปดสิบต้นนี่แหละ
แปดสิบต้นอ๋อมันมีซ่อมเพราะอะไรเขาถึงต้องซ่อมครับ
มันมันตายมันบ่งามเลยมันบ่ขึ้นเลยมันตายเพราะหยังบ่ฮู้ว่ามัน
ครับ
พ่อรู้จักเนี่ยตอนที่เขามาแนะนำเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณเอาเอาหลังปีใหม่ขึ้นด้วยผลจะ
หลังปีใหม่ของปีหกสาม
แม่น
ทุเรียนของเราที่เนี่ยครับอายุก็ประมาณสักน่าจะห้าปีเนาะ
ห้าปีห้าปีครับห้าปีจะได้
อ่า ตอนห้าปีนั้นพอที่รู้จักนะทุเรียนของเราเนี่ยมันขายได้หรือยังตอนนั้น
ขายได้แล้วขายได้แล้ว
ขายไปแล้ว
ครับเก็บแล้ว
เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้ว
แล้วตอนนั้นต้นมันเป็นยังไงครับ
ต้นมันจะโทรม
สม
ครับเหลืองใบมันจะเหลืองจะเป็นอีหยังเป็นการทูบ
อ๋อการทูบ
มันเป็นการทูบหลายก็เลยซื้อน้ำเขาตอนแรกได้มากกว่าเดียวจังซี่ล่ะ
แล้วเรา
ครับ
ยังมาชุดนี้นะ
ได้มาชุดนี่ล่ะ
ชุดนี้มาคู่หูนี่นะ
ครับเขาให้มาสามวันเขาบอกจะหูผลเลยเอามาฉีดใส่น้ำพันลิตรฉีดเบิด
ครับ
แบบเปียกเลยเด้
ทั้งไร่นี่ใช้น้ำพันลิตรเท่านั้นเองเหรอครับทั้งห้าสิบห้าไร่เนี่ย
ครับสิบห้าไร่เนี่ยใส่น้ำพันลิตร
พันลิตรต่อนี่หนึ่งชุด
แม่น
และหลังจากที่เขาพูดจริงไหมครับว่าสามวัน
แม่นนี่ดีเป็นเป็นความเขาอีหลีตัวนี้ความจริงเลยตัวนี้ <coughs> มันจะมันจะเขียวขึ้นมาให้เห็นเลยสามมือถึงเจ็ดมือสินะมัน
เพราะ
ครับ
จะเขียวยอดมันจะออกบาดนี้ยอดมันจะออกขับออกยอดออกยอดดีได้นี่
บ่
ครับ
ขับออกยอดดี
ออกยอดดี
ตอนนั้นเขาให้พ่นเจ็ดมือพ่นเท่านึง
เจ็ดมื้อพ่นครั้งหนึ่งเจ็ดวันครั้งหนึ่ง
ครับ บาดนี้ก็เลย สั่งนะสั่งมาลังหนึ่งบัดนี้ก็มาฉีดเจ็ดมือเจ็ดมือเจ็ดมือมันก็ฝืนจังสินะมันจะงามขึ้นเห็นเห็นตาเห็นท่านตาเลยเด้
ปีที่ห้าที่พ่อเก็บเกี่ยวผลผลิตนะไอตอนที่ต้นตายแปดสิบต้นนั่นน่ะ ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมมันมันไม่ได้ออก
ครับบ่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 ได้บ่ได้ออก
ก็เหลือสองร้อยสิบต้น
บ่ถึง
เหลือเท่าไหร่
ตอนตอนมันออกลูกนี่ประมาณร้อยต้น
อ๋อร้อยต้น
ร้อยต้น
ประมาณร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบนี่แหละ
พ่อได้ผลผลิตเท่าไหร่
ผลมันออกมาได้ได้ประมาณเจ็ดตันได้เจ็ดตันนั่นแหละ
เจ็ดตัน
หรือว่าเจ็ดตันครับ
ตอนนั้นกิโลละเท่าไหร่ครับ
เขาให้เก้าสิบห้าบาทกิโลหนึ่ง
ถือว่าเราต่ำไปไหมหรือยังไงครับ
ต่ำต่ำต่ำอยู่
เหตุผลอะไรเขาถึงให้ราคาเราต่ำอย่างนั้นครับ
ลูกมันบ่งามบ่เป็นจังซี่เด้
เลิกครับ
ครับบิดบิดเบี่ยวเบี่ยวเป็นมันเป็นแขหลายนะแต่ว่ามันงาม
นั่นคืออดีตของเรา
อดีตครับ
ครับอดีต
เมื่อห้าปีที่แล้วแต่นี่เข้าปีที่หก
ครับ ผมว่าจะให้มันงามๆเนี่ยหน้าปีนี้
ครับ
ครับผม
แต่ซ้ำนี่มันก็ดีนะมันโบโลนจังซี่นะมันแบบที่ว่ามันน้อยมันอยู่ หางแง่มันก็อยู่จังซี่นะ
ครับ
ขนาดเนี้ยมันติดดอกออกผลกี่ต้นครับสองร้อยสิบต้นเนี่ยที่อายุหกปีเนี่ย
หมดเลย
ทั้งสองร้อยสิบต้นเลย
ครับสองร้อยสิบต้นออกหมดเลย
แล้วก็พ่อถือว่าพอใจไหมครับ
พอใจครับพอใจนะบางนี้เด้บางนี้ละภาพมันพอใจ <laughs> ว่าดีของเขาอีหลีอยู่
ครับ
ครับ
ครับดีของเขาอีหลี
ดีเขาอีหลีนะครับพ่อ
ครับ
พ่อครับพ่อคิดว่าจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
ก็ประมาณหกสิบห้าสิบหกสิบนี่แหละ
ดูจากสายตาน่าจะอยู่สักประมาณสักห้าสิบขึ้นนะครับอาจารย์
ครับ ห้าสิบขึ้นนะพ่อ
ครับประมาณห้าสิบ
ครับผมเกือบห้าสิบขึ้นได้
ครับห้าสิบขึ้น
ดังนั้นพ่อก็จะไว้ประมาณห้าสิบลูกนะครับต่อต้น
ครับ ครับ
วิธีพ่นของพ่อพ่นยังไงครับ
พ่นเปียกเลยทั้ง
พ่น พ่นที่ยอด
ทั้งนอกทั้งใน
อ่า
ทั้งในแล้วก็ทั้งใบทั้งหยังพ่นเป็นนำกันเลย
ข้างนอกด้วย
ครับ
ล้วงข้างในด้วย
ครับ
ครับ
ทั้งใน
ข้างในด้วย
ก็ฉีดที่ดินดีดีหญ้าหญ้าก็งามเลย
อ้าว
เมื่อมันหล่นลงมาหญ้านะ
<chuckles> ฉีดดินด้วย
คือพ่อ
ฉีดฉีดดินน้ำฉีดน้ำหากมันสินะ
ฉีดต้นแล้วก็ลงดินด้วย
ฉีดรอบ
ฉีดน้ำข้นครับ
อ๋อตามโคนด้วยนะครับ
ครับตามโคนน้ำดีเด้อตัวนี้ดีดีเลยบางนี้ดีครับดี
ตามโคนด้วย ดีไหมครับ ดินมันจะดูรู้สึกว่า
แมน
โปร่งขึ้น
หากมันคือมันสิสมบูรณ์ขึ้นจังซี่นะหากมัน
รากมันฟูขึ้นมา
ครับรากมันสิฟูขึ้นมามันก็สมบูรณ์นำ
อืมและหญ้าก็เกิดขึ้นเพราะว่า
ครับ หญ้าก็งามเพราะหญ้าคือกัน
งามเพราะว่าเขาก็ได้ได้กินอาหารด้วย
ครับ
นะครับเราก็
อืม
ถือว่าดินก็ดีนะครับ
ครับ
รากทุเรียนก็เดินดี
แม่นแม่นแม่นตัวนี้ดีดีดีของเขาอีหลี
อืม ไม่ธรรมดา ครับพ่อบอกความมั่นใจนี้ ต่อคู่หูให้กับพี่น้องเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับคุณพ่อด้วยครับพ่อครับเรียนเชิญครับ
ครับ เฮากลับหันมาใส่ตัวนี้มันมันจะดีกว่าม้วนเคมีก็ดีอยู่แต่ว่าผมว่าสู่ตัวนี้ถือว่าดีดีดีที่สุดแล้วดีอีหลีตัวนี้หางแง่มันสิบ่โลนหน่วยก็บ่โลนเด้ใบก็จะงามขึ้น ขนาดหดน้ำบ่ได้หดน้ำหลายเด้นี่ผมหดหน่อยๆนึงเด้หดน้ำ หดน้ำสิบนาทีก็เว้นมือมือเว้นมือจังซี่นะตัวนี้มันก็มีส่วนหลายนะตัวนี้นะมีส่วนหลายงามงามงามของเขาดีดีตัวนี้สุดยอดเลยเว้าง่ายๆลงทุนไป สามหมื่น จากเดือนเมษายนมานี่ประมาณ สามหมื่น นี่เหลืออยู่สามขวด
ครับ
เหลืออยู่สามขวด สิได้สั่งพอดีอีกแล้วนี่
ครับ
ครับสิได้สั่งอีกอยู่
ครับผม นั่นคือความมั่นใจ
ครับมั่นใจอีหลีตัวนี้มั่นใจอีหลี
ของ พ่อคำสิงห์เมื่อเห็นผลจริงก็อยากจะบอกผู้ที่กำลังเรียกว่าดำน้ำทำการเกษตร
ครับบอก
โอ้ครับ
ครับ
พอโผล่ขึ้นมาปุ๊บ ก็ไม่รู้แล้วต้นหมากรากไม้เราก็แทบจะสูญเสียเงินรายได้ที่ควรจะได้รับไปเพราะว่าถูกไหม
ครับ ครับ
ณวันนี้เมื่อรู้ว่าทิศทางของการเกษตรนั้นเป็นเรื่องง่ายๆท่านไม่ต้องคิดซับซ้อนครับมีคู่หูมหัศจรรย์นะครับคู่นี้เท่านั้นที่
ครับใส่ใส่ไปโลดครับพี่น้องเริ่มเริ่มปลูกนี่แห้งดีของผมได้สองสองปีกับหกเดือนทั้งในยี่สิบไร่
อ๋อมีทั้งในอีก
ครับยี่สิบไร่ทั้งใน
สองปีกับท่านกี่เดือนนะครับ
สองปีหกเดือน
หกเดือนเป็นเป็นเป็นดอกแล้ว
กี่ต้น กี่ต้นครับ
หก สามร้อยหกสิบทั้งใน
สามร้อยหกสิบต้นอายุสองปีหกเดือน
ครับสามร้อยหก สองสองปีหกเดือน
ขณะนี้
ครับ
มัน
ผมก็ใส่อันนี้แหละ
ใช้อันนี้
ครับใส่มันนี่ได้ปีกว่าตัวนั้นพร้อมกันนี่แหละ
พร้อมกันนี่
พร้อมกับตัวนี้พร้อมกับส่วนนี้
ใช้มาปีกว่า
ครับ
ครับปีกว่า
สองปีหกเดือน
ครับ
ออกดอกแล้ว
ออกดอกปีนี้ออกดอกแล้ว
ปีนี้ออกดอกแล้ว
แต่บ่เอาบ่เอานะ
อ๋อ
ครับบ่เอาออกดอกอีหลีได้ครับบ่มันเว้าเล่นได้นี่
กี่ร้อยต้นนะตรงนั้นนะฮะ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบต้นนะครับพ่อคำสิงห์ยังมีอยู่อีกแปลงหนึ่งสองปีหกเดือน
ครับ สองปีหกเดือน
สามร้อยหกสิบต้นแต่ขนาดนี้คุณพ่อใช้มาหนึ่งปี ออกดอกแล้วอยากให้เห็นว่านี่คือการยืนยันจากพ่อคำสิงห์นะครับที่ได้ดูแลทุเรียนภูเขาไฟในจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้นะครับวันนี้ถือว่าได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเลยนะครับที่เรียกว่าพ่อคำสิงห์นะครับแห่ง ศรีสะเกษแห่งนี้ ที่ดินที่ปลูกมาหกปีแล้วก็มีสองปีครึ่งอีกนะครับ ท่านได้ทำการเกษตรมาด้วยที่ตอนแรกไม่รู้เรื่องแต่พอรู้จักแล้วผูกใจมัดใจพ่อคำสิงห์ด้วยคู่หูเลย
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อคำสิงห์เป็นอย่างสูงครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อ
เออ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม และก็ขออนุญาตบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยว่านี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ทำแล้วเห็นผลจริงและที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านครับและขอบอกว่าใช้ดี ใช้แล้วรวยนะครับช่วยปลดหนี้ด้วยวันนี้ผมทั้งสามขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรไปก่อนโอกาสหน้าจะไปดูและไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรทั่วไทยนวัตกรรมใหม่ๆอย่างนี้ยินดีครับไปตามหาทุกท่านครับวันนี้บ๊ายบายลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เวอร์แพนใช้แล้
เวอร์แพนใช้แล้
ไอ้ดอก
วดี
วดีใช้แล้ว
ดีใช้แล้ว
ใช้แล้วรวย
รวย
รวย
ช่วยปลด
ช่วยปลด
ช่วยปลดหน้
หนี
ี้